ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับผมคือเก่าเหมือนเดิมครับกับป๋องท่าพระครับมื้อนี้ก็ค่ำคือเก่าเหมือนเดิมครับผมก็ มีบักพร้าวอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นที่บ่ทันได้กรีดตกแต่ง กาบใบเขานะครับผมก็ที่ เริ่มจากต้นนี้ก่อนนะครับเนาะก็โดนแล้วที่บ่ได้เฮ็ดเขานะครับไอ้ตกแต่งเขานะครับเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ช่วงนี้นะครับนี่แหละครับ นี่ครับช่วงนี้ต้องกรีดออกครับผมอันนี้คือกันครับเห็นจังซี่ครับครับ แล้วกรีดไปพร้อมกันเลยครับเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะครับ ผมก็สิเริ่มจาก เอา กาบนี้ก่อนนะครับ เห็นบ่ครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงครับผมใช้ความใจเย็นหน่อย ครับ อยู่ในครับ นี่ก็ต้อง ยิงใบนี้ก็ว่าสิเอาออกเลยนะครับมัน เป็นใบจริงนะนี่ ครับ แงะจังหน่อยครับผม สิมืดจักหน่อยนะครับเด้อครับ เวลาเรากรีดเราก็ต้อง นี่ครับผมครับ ทางใบมันออกจักหน่อยครับผมมันสิเห็น ครับ อาศัย เครื่องทุ่นแรงจักหน่อย ครับผมนี่ โฟเซตตรงนี้ซอยจักหน่อยครับ หาซื้อไว้ได้ใช้แท้แล้วครับผม ครับถ้าเขามี สามยอดนี้แล้วนี่สามารถออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมยังเซลออกครับผม เดี๋ยวนี้มีมีหลายต้นที่ ต้องดูแลเขาอยู่ครับไม่เดี๋ยว ทำนี้ไว้ก่อน ครับผมลองเบิ่ง ครับต้นหนึ่ง ต้นนี้ ใบมันเอิ่น จากนั่นแล้วโดนแล้วตัวนี้ผมเสียออกเลย ก็คือถ้าได้สามสามยอดนี้แล้วนี่สามใบนี่ ผมสิ หลีสองใบนี้ออกเลยครับผมครับมันสิ แย่งอาหารกันในซื้อครับผม ก็ตามสูตรนี้เลยครับผม จะได้ออกง่ายครับผม ตัด บ่ครับก็เลยแต่งไงก็กรีด คันเห็นเป็นสีน้ำตาลจังซี่ก็กรีดออกไปเลยครับผม กำลังเฮ็ดหัดเฮ็ดอยู่ครับผม นี่ครับ พยายามใหญ่มันถึงยอดข้างในครับผม เพราะมันจะเป็นห้อยเออ ออก ใหม่เวลานั่นนะครับมันจะเป็นดำๆครับ ใบเขาออกมาสีดำนะครับ พยายามบีออกจากหน่อยครับ นี่จะเพิ่งเอาลงเลิกครับผม อ๋อต้นนี้ก็พอซ้ำนี่แหละครับต้นนี้ แล้วมีอีกสองต้น ครับ เดี๋ยวปัจจุบันนี้เรายังแต่ถ้าปูนแดงรอบๆต้นนี้ครับผมป้องกันมดอีกจักหน่อยครับ ป้องกันการเขา ขึ้นล่าครับผม ตัวนี้กันครับผม ใบนี้ผมจะเอาออกเลยว่าเขามีตัวนี้สามใบแล้วนะครับ นี่เขาก็ เอาซ้ำนี้ก่อนนี่เพิ่งออกหลาย นะครับ แล้วเหนียวลงมาจากเครื่องหนึ่งกับพ่ออย่าเพิ่งเอาลงไปสุดนะครับแต่ท่านมันจะล่มครับผม มันบ่มีตัวไอ้ ค้ำไว้นะครับมันบ่มี กาบหุ้มไว้มันก็จะล่มลงไปจะขาดครับผมสิหัก ครับเอาลงมาจากเครื่องหนึ่งก่อนครับผม เพื่อเขาพยุงต้นไว้นิดนึงครับผม ประมาณนี้ก่อนครับผม ซ้ำนี้ครับผม ต้นนี้ซ้ำนี้ ต้นใหญ่ต้นหนึ่งครับผม ต้นนี้ก็ แตกไว้ครับผมอันพวกอัน กาบใบ อันนี้ ครับ เห็นไหมครับ นะ นะครับ แป๊บเดียวได้ครับนี่ ใบมันหนาครับผม ใบจริงไม่ต้องได้ขึ้นอยู่ครับต้นนี้ นะครับ นี่ ใบหนาอยากบังกล้องจังน้อยด้วยครับ เพียมุมหนึ่งครับผมอีกมุมหนึ่ง ครับ ต้องได้ บีเข้าจักหน่อย ปั๊บ หยาบเหนียว บักพร้าวไฟตรงนี้มันสิออกเหนียวจังน้อยครับผมเป็นก้านที่แข็งแข็ง ก็คือบักพร้าวแกงบักพร้าวหยังในบ้านเฮา ครับมันเป็นบักพร้าวไฟครับผมสังเกตนะครับใบนี่สิต่างกันครับบักพร้าวบ้านเฮา ครับ บักพร้าวแกงต่างกันอยู่ครับกับบักพร้าวมัน นะครับ กิ่งก้านเขาแข็งแรงกว่ากันหลายนะครับ เดี๋ยวเที่ยวเที่ยวต่อไปผมสิมาดัดดัดให้ไอ้ตัวนี้งาเขากันโน้มลงจักหน่อยเพราะว่ามันสิได้แบบ รับแดดรับหยังนะครับผมไอ้มันสิได้เขียวไว้ครับคือต้นไม้มันต้องได้รับแสงแดดนะครับเนาะได้สังเคราะห์แสงเขานะครับมันใบมันหนาโพดนะครับ เอาต้นนี้ก็ว่าซ้ำนี้ครับผมอันนี้กรีดใบซื้อแล้วช่างถ่า รอบหน้าจังสามารถตกแต่งลำต้นเขาครับผมอีกต้นนึงครับผม นี่ครับมีอีกต้นหนึ่ง กระใบไหลกระดกครับผม ในกล้องมีบางจักหน่อยครับนี่ในในเห็นไหมเห็นไหมนี่จังสีครับเห็นจังสีนี่ กรีดเลยครับผมนี่เห็นจังสีกรีดออกเลย นี่ นะครับ นี่กับบีเขาจักหน่อย มันได้ กรีดง่ายขึ้นครับ นี่ นะครับ นี่ก็ ผลไม่ในครับ ต้อง เปิดกิ่งออกจากน้อย เที่ยวนาจังสิมา ใส่ลวดดึงดึงให้มันเป็นแบบ ให้เปิดจังสีจักน้อยนะครับผมให้เราได้สามารถกรีดง่ายขึ้นนะครับมันจะโน้มอันนี้ใบกิ่งออกเลยครับนี่นี่เป็นนะครับ สวยครับใบกิ่งมัน ครับนี่ออกออกสองงาแล้วครับใบมันครับอันนี้ก็ออกมาแล้วคือกันใบกิ่งครับ อันนี้ก็ ให้พาวพัดใหญ่จังน้อยครับบนกะลาเขาครับผม เอาครับคลิปนี้ก็ น่าจะพอซ้ำนี่แหละครับก็คือว่าเป็น แนวทางให้สำหรับมือใหม่หัดเฮ็ดจั่งเฮานะครับเนาะครับเพื่อสิได้ไปปรับปรุงใส่ใน มะพร้าวของเจ้าของลองเบิ่งนะครับ ครับก็ มีความสุขกับการเฮ็ดบอนไซมะพร้าวครับผมครับคลิปนี้สวัสดีครับ